เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
All Fazzio All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ค่ะ อาจารย์คะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนรถเป็นที่เรียบร้อยละ
อืม
นี่สไตล์หนึ่งของการแต่ง
ใช่ ครับ
Yamaha Fazzio Hybrid กัน
ครับผม
สีนี้ก็เป็นสีรุ่นท็อป
เช่นเดียวกัน
แล้วก็ คนก็ชอบชอบจริงๆ สีนี้
ใช่ครับ
เป็นคันที่สองมึงที่เราจับเจอว่าในวันที่สองหลังจากที่เปิดตัวไปแล้ว ก็มีใบจองใบนี้
ครับ
ครับ
แล้วคนก็หาสีนี้กันเยอะด้วย
ครับ
อ่ะอาจารย์คะ แนวการแต่งอันเนี้ยคือสไตล์ไหน
สำหรับตัวนี้นะครับที่เราได้แนะนำไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับผม คอนเซปต์ของตัวนี้ก็คือชื่อสไตล์ว่า Chill Out Touring Fashion
อืม
ถ้าเราดูในภาพรวมเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นรถที่พร้อมจะออกทริป
ทัวริง
อืม
นะครับผม
ใช่
เด่นๆที่เราเห็นตั้งแต่เริ่มก็คือเรื่องของชิวหน้านะครับผมก็คือพร้อมขายกแต่ว่าอันเนี้ยบางร้านก็จะใช้ชื่อคอนเซปต์เรียกว่าเป็นตัวบังไมอ่านะครับผม
ชิวหน้า
ส่วนที่จะคล้ายๆกับตัวแต่งคอนเซปต์รุ่นก่อนหน้านี้ก็คือจะมีเรื่องของชุดครอบไฟไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับผม ส่วนของสติกเกอร์ตกแต่งที่จะเป็นด้านหน้ากับด้านข้างตัวนี้ที่พอร์ตนะครับ
อืม
ซึ่งเช่นเดียวกันชุดพวกนี้จะมีครบทุกสี
อืม
ที่เราได้ผลิตออกมาเพื่อการค้านะครับผมทั้งหกสีเลยต่อมาก็มีเรื่องของตุ้มปลายแฮนด์ นะครับมีส่วนของตัวขอเกี่ยวด้านหน้า ส่วนของตัวกันรอยด้านข้าง ซึ่งกันรอยด้านข้างเนี่ยจริงๆแล้วจะมีทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังที่จะวิ่งตามแนวโค้งตัวนี้แต่สำหรับคันนี้ที่เราไม่ได้ติดตั้งเนื่องจากว่าคันนี้มีการใส่แร็กด้านข้างเพิ่มตามภาพที่เห็นนะครับผมแล้วก็มีแร็กด้านท้าย
แต่คันแต่คันนี้ครับอาจารย์แปลกไปจากคันก่อนคือกันล้มด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหล็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับในส่วนของตัวคอนเซปต์ที่แล้วจะเป็นยาง
ครับ
ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบเพราะว่าในรูปแบบของสไตล์
อืม
touring เนี่ยจริงๆเราก็จะมองเรื่องของ ความปลอดภัยและความแข็งแรงมากกว่าในขณะที่ลักษณะของสไตล์ ตัวก่อนหน้านี้
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานในเมืองซึ่งโอกาสที่จะล้มแรงค่อนข้างน้อยจะเป็นลักษณะเหมือนกับสีเบียดกันอะไรมากกว่าก็เลยจะเป็นลักษณะของยางที่ดูแล้วกลมกลืนกับตัวรถแล้วก็อ่า
อืม ครับ
แล้วก็กลมกลืนกับการใช้งานด้วย
ใช่ ครับนอกจากนี้นะครับก็เช่นเดียวกันมีเรื่องของตัว การความร้อนที่ปลายท่อหรือครอบด้านข้างท่อนะครับแล้วก็ตัวแผ่นพื้น
ครับผม
สำหรับวางเท้า อ่าปลั๊กน้ำมันเครื่อง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแต่งสไตล์นี้ ได้ทุกสีของรุ่น Yamaha Fazzio Hybrid นะ
เช่นเดียวกันครับ มีเรื่องของสีที่ matching ให้ครบ หรือว่าลูกค้าที่แบบ
อืม
เฮ้ย มันไม่ ไม่โดน อยากจะมีอะไรที่เป็นเรื่องของ ดีไซน์ด้วยตัวเอง ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หรือว่าใช้การ cross สลับสี เช่นอาจจะเอาสีเขียวมาใส่เป็นสติกเกอร์ก็ได้ แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งเอาชิ้นงานไปทำสีเอง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์คอนเซปต์ที่ลูกค้าวางไว้นะครับ
เพราะมันเป็นการแต่งรถแบบภายนอก
ใช่
ไม่ได้มีการดัดแปลงเครื่อง
ครับ
ถูกไหมเพราะว่าอยู่ในรับประกันห้าปี ห้าหมื่น กิโลควรจะรักษาไว้อ่า
ครับ อืม
อ่าเดี๋ยวอันนี้ผมมีคำถามครับอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าอันนี้จะเป็นของศูนย์เดี๋ยวช่วยอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับ
อ่า ชุดไฟเนี่ยเป็นของที่กลุ่มผู้ผลิตสปอตไลท์เขา
ครับ
อ่านำเรานำมาตกแต่งเพิ่มเติม แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในชุดมาตรฐานของ
อ่า
Chill Out Touring Concept นะครับผมอ่า
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะเข้าใจผิดว่า
อันนี้คือนอกเหนือ
ใช่
อ่า
แต่งสวยงามไม่เห็นเป็นแนวเท่านั้นเอง
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวมาเรามาพูดถึงเรื่องแหลกข้างกันบ้างดีกว่า
ครับผม
อันนี้ถ้าเกิดแหลกข้างงั้นเราใส่ทั้งสองข้างได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ เพราะว่าตามตำแหน่งที่เป็นจุดยึดตรงนี้เนี่ย มันเป็นส่วนที่ทางดีไซเนอร์ได้ออกแบบมาแล้วว่าสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้
ครับ
หรือแค่ติดตั้งสวยๆ
ครับ
ก็คือติดสติกเกอร์แบบที่เราเห็นได้ทั้งนั้น
อื ม
มีเรื่องของอาจจะเป็น เขาเรียกอะไร การใช้งานของผู้ลูกค้าจริง เช่น นักเรียนนักศึกษาหรือ Messenger
ครับ ครับ
ก็สามารถนำกระเป๋ามาทำจุดยึดให้เข้ากับตัว rack
อืม
สามารถติดตั้งได้ทั้งด้านข้างและด้านหลัง
หรือไม่ก็พวกพี่ๆบุรุษไปรษณีย์ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่า
ได้ครับใช่
ง่ายเลยทีนี้
อืม ก็ไม่ต้องเอามาวางให้เกะกะด้านหน้า ไม่ต้องมาคล้องตะขออะไรก็คืออยู่ที่คอนเซปต์การใช้งานของแต่ละท่านมากกว่า
ครับ
เพราะจริงๆแล้วถ้าถ้าเข้าสู่คอนเซปต์หรือว่าสไตล์ของการ touring แล้วเนี่ยแน่นอนพวกกระเป๋าต้องมี
ครับ
เพราะเวลาคุณจะเดินทางคุณเก็ต
สัมภาระ
ใช่สัมภาระด้วย
ครับ
คุณเก็ต ไปรีบออกรถ เพราะกำลังมองเรื่องของทริปออกแคมป์กันอยู่
ใช่
Fazzio เนี่ยใครบอกใช้ในเมืองได้อย่างเดียว
ครับ
ออกแคมป์มีเท่นะ
ครับเท่ครับแล้วยิ่งคันนี้นี่ผมเห็นนี่เปลี่ยนยางแล้วนะ
อ่า
เปลี่ยนยางแล้วด้วยเนี่ยเหมาะกับสายผมเลยสายลุยๆเนี่ย
ครับ
อ่า
อืม
ว่าจะเอาไปลุยในป่าหน่อย
ถูกต้องแล้ว คุณกับพี่จำได้ไหม
ครับ
เราไปดูสถานที่กันแล้วเดี๋ยวไปจัดรายการกันริมทาน
อืม
ลงไปนอนแช่กันเลย <laughs> คันนี้แหละ
ครับ
เราจ้องไว้มีแคมป์อยู่ด้านหลัง
ถ้าเอาใกล้ๆผมว่าที่ชะอมสระบุรีก็น่าไปนะพี่
ที่ไหนนะ
อำเภอชะอมจังหวัดสระบุรีครับ
อำเภอชะอมสา
อ่า
เรามองลาดบุรีไว้อาจารย์
อ๋อ
ครับ
เจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าเนี่ยมองไว้แล้วก็เราก็หาแคมป์หาอะไรไปตั้ง
ครับ
เนี่ยอยากจะให้ออกแบบสไตล์แบบ touring ให้เห็น
ครับ
ว่าไม่ใช่แค่ขับขี่ในเมือง
อืม
จริงๆแล้วใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับ
ออกท่องเที่ยวเป็นเพื่อนกับเราอย่างได้
ใช่
และที่สำคัญคุณเกตลืมไปหรือเปล่า
ครับ
กลุ่มของผู้เลี้ยงสุนัข เพราะโดยทั่วไปเนี่ยเวลากลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขเนี่ยเวลาเขาจะหา รถสักคันไว้ไว้ดูแล
ครับ
ตัวเองเวลาจะไปไหนก็เอาไปด้วยหรืออะไรต่างที่พักเท้ากว้าง
อืม
น้องเกาะได้ แถมมีโครงเหล็กมีอะไรที่เสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องก็ผูกได้
ครับ
ถูกไหมไม่อันตรายด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าขาเราหนีบเขาอยู่ตรงข้าง
ครับ
ครับ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคนหาเยอะ พี่ถึงบอกว่าจุดเด่นพอสมควร
อืม
สำหรับผู้ใช้รถ โอ้ยมีหลายกลุ่มอ่ะพูดง่ายๆใช้ได้หมดอ่ะโดยเฉพาะสาวๆ
ครับ อืม
ให้ความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น
หนุ่มๆก็ได้ครับพี่
หนุ่มๆก็ได้ครับ
หนุ่มๆก็ได้ใช่ไหม
หนุ่มๆขับไปรับสาวๆอีกทีหนึ่ง
อืม
ขับไปรับสาวๆแล้วเรียกให้สาวๆมาขี่ แล้วตัวเองนั่งซ้อนป่ะ
ใช่
อ่ะว่าแล้วเป็นอย่างนั้น <laughs> อ่ะเรามาพูดกันต่อในเรื่องของการที่เราสามารถติดตั้งชิว
ครับผม
ระดับความสูงหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อันเนี้ยของศูนย์ไหม
ใช่ครับของศูนย์ครับ
อืม
มีมีใหญ่กว่านี้มียาวกว่านี้มีอะไรแล้วแต่
อ่ามา standard ชุดไซส์เดียวครับ
standard แต่อันนี้มันคือจะปรับความสูงความต่ำได้อะพี่หลิง
อืมเนี่ยจะถามอยู่นี่ไง
ก็คือมีมีลักษณะของเกลียวตัวนี้ครับสามารถปรับได้
เล่นระดับยังไง
อ
อ
อ่า
ืม
ืม
เท่าที่ดูก็จากระยะเกลียวก็น่าจะปรับได้ราวๆสองนิ้วนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วราวๆสามถึงห้าเซน
ก็ไปว่าเขาเลื่อนขึ้นลงได้
อ่าแต่ว่าถ้าลักษณะพอเลื่อนสูงมากเนี่ยลมมันก็จะเข้าทางนี้แล้วก็
เข้าทางช่องเล็ก
อาจจะรู้สึกแสบตาถ้าในกรณีที่เราใส่หมวกแบบเปิดหน้าแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นนะครับผม
ก็เลยกลายเป็นอะไรที่ว่าให้มันอยู่ในระดับที่พอดี
อ่า ก็คือต้องจูนให้มันพอดีดีกว่าครับ
จูนให้พอดีนะคะ
ก็อย่างที่ทางพี่ๆแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าเรามีคอนเซปต์ทั้งสองสไตล์แต่ถามว่าเราผูกขาดไหมไม่นะท่านสามารถ mix and match ได้อย่างเช่นว่าชอบคอนเซปต์แบบของตัวแรกแต่อยากได้ชิลตัวใหญ่ชิลสูงแบบนี้
ครับทัวริง อ่า
เราก็สามารถสลับมาเลือกได้ครับผม
ครับ
ขึ้นอยู่กับความต้องการการใช้งานของท่านลูกค้าเลย
ก็ถือว่าสมบูรณ์และ
ครับ
เพียบพร้อม
ใช่แล้ว
ไปด้วยสีสันและของแต่ง
ครับ ครับ
ที่พร้อมจะเสิร์ฟให้กับผู้ใช้รถ เลือกเถอะค่ะ
ครับ
พูดง่ายๆเลยว่าเลือกเถอะค่ะ Yamaha Fazzio แล้วก็เป็นระบบไฮบริดแล้วมีระบบ Y Connect
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่มขึ้นมาเรื่องของฟีเจอร์
พัฒนาขึ้นมาครับ
อ่ะพัฒนาขึ้นมาอีกต่อหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเหมาะสมสำหรับทุกวัย
ครับ
ครับ
และเหมาะสมสำหรับทุกๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่ารุ่นที่กำลังเรียน
ใช่ครับ
เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ Yamaha Fazzio Hybrid นี่รับประกันที่ยาวนาน
ครับ
ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล ให้ความคุ้มค่ากับผู้ใช้รถจริงๆ นอกจากรถสวยแล้วความคุ้มเรื่องของความประกัน ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการใช้รถสมบุกสมบันขนาดไหน
ครับ
ทางศูนย์ดูแลให้ตลอด ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คงจะต้องขอขอบคุณสถานที่
ครับผม
ครับ
yamaha
พรีเมียมศรีนครินทร์นะครับ
อยู่ตรงไหน
ถนนศรีนครินทร์ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นศูนย์บริการ
ใช่ครับศูนย์บริการด้วยแล้วก็มีอะไรแต่งอ c เซสซอรี่ด้วยนะครับ
ใครที่สนใจนะคะ ก็แวะมาอยู่ในเขต ประเวศนี่เอง
ใช่ครับ
นะคะ ไม่ไกลหรอกค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกๆงานบริการของ yamaha ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าเป็นร้าน yamaha สแควร์ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ได้มาตรฐานเดียวกันหมด
ครับ
ใช่ครับ
จากบริษัทไทย yamaha มอเตอร์อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
สัปดาห์นี้ขอขอบคุณ
จานเก่ง
อาจารย์เก่งเป็นอย่างมากนะคะ
ขอบคุณครับ
และเดี๋ยวเทปต่อไป
อืม
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของระบบรถต่างๆ คงต้องคุยกับอาจารย์เก่ง
ครับ
ในเทปต่อๆไป ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน